สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุทินยอดสง่าศรีอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองปรือพัฒนาตำบลโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาได้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเหลื่อมหลังช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้มีโจรย่องเบาเข้ามาในบ้านและได้ขโมยเงินที่แขวนไว้บริเวณหน้าต่างไปจำนวน สามหมื่น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงพื้นที่มาที่บ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพื่อเก็บลายนิ้วมือส่วนคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่ก่อเหตุย่องเบามาขโมยของในบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลังนี้โดยนายสุทินยอดสง่าศรีอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองปรือพัฒนาผู้เสียหายเปิดเผยว่าตอนนั้นเป็นเวลาช่วงสองนาฬิกาปกติตนจะนอนอยู่กับแม่และจะเปิดบริเวณห้องน้ำไว้ตลอดเพราะแม่ชอบลุกมาเข้าห้องน้ำประจำกลางดึกแต่ตอนนั้นตนอาใจตื่นมากลางดึกพบว่าไฟห้องน้ำปิดตนจึงได้เดินมาดูคิดว่าหลอดไฟขาดแต่ปรากฏว่าสวิตช์ถูกปิดไว้และหน้าต่างบานกระจกหน้าบ้านเปิดตนจึงคิดว่ามีคนเข้ามาในบ้านอย่างแน่นอนจึงได้ไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้านพบว่าเงินหายไปจำนวน สามหมื่น บาทที่ตนเก็บไว้ในกระเป๋าบริเวณหน้าต่างซึ่งเงินดังกล่าวนี้ตนจะนำไปซ่อมรถไถไว้ทำการเกษตรทั้งนี้ตนคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ตอนนี้ก็ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วและได้ลงพื้นที่มาเก็บลายนิ้วมือแล้วคาดว่าน่าจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้